บ๊อบสั้นบ๊อบทุย ผมก่อนตัดบ๊อบสั้นบ๊อบทุยนะคะ ผมลาดไหลค่ะ ก็จะมีการชี้ฟูนะคะ ลูกค้าบอกว่าผมแตะไหล่แล้วผมชี้นะคะ ไม่เข้าทรงค่ะ ต้องการมาตัดบ๊อบสั้นบ๊อบทุยนะคะ เราขึ้นทรงบ๊อบสั้นบ๊อบทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะมาเก็บงานค่ะ โดยการเช็คทรงผมไปด้วย ไดหนีบไปด้วยนะคะ กำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ให้ลูกค้า เอียงหัวไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดอีกด้านหนึ่งค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ ตัดเชื่อมความทุยค่ะ ตัด layer นะคะ โดยการซิกแซกค่ะ เราจะเอาความที่ผมเป็นก้อนออกไปนะคะ หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็ไดหนีบไปด้วยนะคะ ทุกคน ไดหนีบไปด้วย เช็คทรงไปด้วยค่ะ ตัดเชื่อมนะคะ ในส่วนของด้านหลังความทุยค่ะ ตัดเชื่อมเพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบสไลด์ค่ะ ตัดเชื่อมเพื่อให้เกิดความทุยนะคะ สำหรับใครที่ชอบดูคลิปยาวๆนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องแดงนะคะ ชื่อช่องจอมศรีซาลอนพระปิ่น 5 ค่ะ หลังจากตัดเชื่อมทั้งสองข้างเหมือนกันแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้บ๊อบสั้นบ๊อบทุยแบบนี้ค่ะ พี่ศรีก็จะได้หนีบนะคะ เก็บงานค่ะ เราอยากได้โค้งๆนะคะ แล้วก็ หักข้อมือนิดนึงค่ะ และหนีบนะคะ โค้งมือเยอะๆ เราก็จะได้เป็นบ๊อบงุ้มปลายค่ะ ไดหนีบเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบ layer แบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ ดูผมเยอะขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ตัดสั้นลดการชี้ บ๊อบสั้นบ๊อบทุย หลังจากพี่สีขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะมาเช็คทรงค่ะ เก็บงานนะคะ กำหนดความยาวส่วนของด้านล่างเสร็จนะคะ ดึงตรงมาหาตัวค่ะ เพื่อเช็คนะคะว่าชั้นผมที่เราตัดไปนะคะ ตรงเท่ากัน ทั้งสองด้านไหมนะคะ เสร็จแล้วพี่สีก็จะไดนะคะ เพื่อเช็คดูความทุยค่ะ ว่าทุยดีไหมนะคะ สังเกตว่าพอเราไดนะคะ ทุกคนเราไดยกโคนเล็กน้อยนะคะ ผมก็จะเริ่มป่องค่ะ เราไดแบบนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าชั้นผมเท่ากันไหมนะคะ เก็บฐานความยาวส่วนของด้านล่างอีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนตัดตอนแรกค่ะ ทุกคนพี่สีถ่ายไว้อยู่นะ แต่ว่า พอมาเช็คดูเอาไม่ได้เปิดกล้องนะคะ ก็เลยไม่เห็นตอนขึ้นทรงตอนแรกค่ะ ก็จะไม่เห็นแต่ตอนเก็บรายละเอียดนะคะ เราก็จะได้ไปด้วยหนีบไปด้วยนะคะ แล้วก็เช็คทรงไปด้วยค่ะ สำหรับเคสนี้นะคะ มีปัญหาผมส่วนของด้านหลังนะคะ พอผมแตะไหล่นะคะ ลาดไหล่ผมก็จะงอนนะคะ ผมสวอนค่ะ คุณพี่ก็เลยมาตัดนะคะ เพื่อว่าไม่ให้ผมกระดกนะคะ พี่สีก็จะขึ้นทรงส่วนของด้านหลังนะคะ ทุยสูงหน่อยค่ะ เพราะว่าผมรีบแปลนเนาะ ผมไม่ค่อยพอง พี่สีก็จะตัดสั้นหน่อยเพื่อให้เกิดความทุยค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ บ๊อบสั้นบ๊อบทุยค่ะ พอเราตัดสั้นนะคะ ผมก็จะดูหนาๆค่ะ ชั้นบนสุดนะคะ เป็นการเชื่อม ความหนาให้กับความทุยค่ะ พี่สีก็จะตัดซิกแซกนะคะ เพื่อไม่ให้ผมเป็นก้อนนะคะ ให้ผมพลิ้วๆค่ะ แต่ยังหนาอยู่ค่ะ เราก็จะมองนะคะ ตรงไหนหนาเราก็ซิกแซกเข้าไปลึกๆค่ะ ก็จะเกิดการ layer นะคะ สำหรับใครที่นึกไม่ออกว่าจะตัดทรงไหนนะคะ ยังไม่เคยตัดผมสั้นนะคะ ทรงบ๊อบได้เลยค่ะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุย ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมประมาณนี้นะคะ บ๊อบสั้นๆ หลังทุยๆค่ะ หวีผมด้านหน้ามาด้านหลังนะคะ ตัดเชื่อมกันค่ะ ใช้ฐานความยาวความทุยด้านหลังเป็นเกณฑ์นะคะ เราก็จะได้บ๊อบสั้น บ๊อบทุยค่ะ ตัดแล้วทำให้ผมดูหนานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
เสร็จแล้ว
อืม
เป็นไงพอดี
โอเค
อย่างงอนอย่างงอนได้อย่างงอนได้
อืมเดี๋ยวมารายงาน <laughs> มันต้องทำสีผมเนอะ
เนี่ยไปทำสีอะไรมา
ย้อมสีน้ำตาล
แต่ก่อนทำสีอ่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ทำสีอ่อนแล้วก็ไปทำสีเข้มทำสีเข้มแล้วก็ไปทำสีอ่อนวนอยู่เนี่ยแหละ